หลังจากพิธีกรรายการอย่างคุณมดดำคชาภานำเสนอข่าวนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ในรายการข่าวใส่ไข่ ที่ล่าสุดเธอได้มาร่วมงานกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตวินเมธาวิน ทำเอาหลายคนมองว่าทั้งคู่เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ และมีข่าวออกมาว่าให้หนุ่มนายณภัทรหลีกทางให้เพราะฝ่ายหญิงมีคู่จิ้นใหม่แล้ว งานนี้แองจี้โปรดิวเซอร์รายการเลยต้องหันไปถามพิธีกรตัวพ่ออย่างหนุ่มกรรชัย ว่าสรุปแล้วเป็นอย่างไรกันแน่ เพราะเขาเองก็สนิทกับทั้งคู่ ทั้งมาวิน เมธาวิน และนายณภัทรเลยอยากรู้ว่าพอสนิทสนมกันแล้วจะรู้อะไรมาบ้างหรือเปล่า ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็ได้หลุดปากออกมาว่า วินจะมาจิ้นกับใบเฟิร์นไม่ได้ เราก็ลำบากใจจะพูด ซึ่งนายณภัทรจะหลีกทางให้วินมันเป็นไปไม่ได้ และวินก็เป็นลูกชาย นายก็เป็นลูกชายคนโต เพราะฉะนั้นวินจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้อย่างไร ทำเอาคนกรี๊ดกันทั้งสตูดิโอ ประมาณว่าวินเป็นน้องชายของนายณภัทรจะไปจิ้นกับพี่สะใภ้ได้อย่างไร แต่อย่างไรก็รอทั้งคู่ออกมาพูดเองดีกว่า แต่ผมอยากให้ทั้งคู่เป็นแบบนั้น งานนี้ทำเอาแฟนๆรอกรี๊ดกันได้เลยจ้า